ไปดีพี่น้องก็มีคนก็สั่งชวนเจ้าหน้าีสมบัติสมัยญาติใหา่ทั้งายยิ่ไปใส่หรือว่าเจ้าบ่าเจ้าสาวพี่น้องเนาะมังกงเนี้ยมังกเนี่ยเปียวเปี้ยงกเนี่ยมังกเนี่ย อันหนึ่งสอกส่าโอเคอะไรอยู่อยู่ในปลา่างเงี้ยวันนี้ไม่หลัก่อนยังหงพ่อแมวา con bò con bò con con ăn bò nó nhậu nó nhậu nó nó

มีทางในการีปับแตทีใ้เขานะเออสมัการพัฒพ่อแม่นี่บว่าเอ้คนงมานเออแต่ยุคนี้แห้งนี้อังเอาไ้ไรเพื่อนไ้ได้เพื่อนไอ้ี่ยังไงขึ้นเขาเนาะเขาปาับแต่าบเียร์ก่อก่อ่าเท้าราบสายเนาะรถภาเหื่าอย่างเบิตีแห้งไ่

อพี่้องเข้าต่อได้ผี่เด้อน้าต่นาตั้งดีเอออยากนุกบิดก่อนยิงมาทั้งพัวเป็นเด้อแั็คเต่จดอกอาพี่ว่ากพี่้องเข้าทั้งมันวัวแก้ว เป็นบานเกิดเมื่อตอนเขาเขาพีเขาหลองเฮาเขาพีเขาแต่ดีไม่แห้งทางไก่บินเดี๋ยวเากะมีโอ้ขันหมาไม่เดือ มอทอนแไอาบอม่อ้ก่อนเลยเด้อบอก่นหมอามหรือหมอพนหมอเาดีกว่าหมอหมอหมอพอนหมอพอนหมอามอาเก็เปินพิธีก่อนได้เพิ่งได้

บนตาบนใบบนปา,ากเออสีกงสาพันนาีนาะเพื่อกันนาะเป็นดูการร้านแท้เพื่อนกันน้ออะไรอยู่นี้ไม่แห้งน,น,น,นาะยิงนาะเออปรนาได้เว่นประธาเ,เ,าเ,ง,ง,เ,เง,ง,งินเนประนาได้ทองดองเออเงินรด้ององใหู้เนาะ

ไปขึ้นรถเปลี่ยนเลยเรียบร้อ่แล้ว่านเยกัดจมู่จิตกาเขื่อยคออ่ากัดมือกัดอะไรเออเออใหวยใหญ่ก็แหงห้าอยู่เออเนี่ไอเมย์อัดใจเราด้อเครื่องเสียงเด้อเจ้ะน่ากัดเช็ดสินวิธีเอออน่ากัเคอ แก้เฮาแก็ขอขอใจทังงในบ้านุงยานาพอเหญ่ังเออสิให้มาเป็นพิธีเอ่อนงแต่สาธุมนมาเป็นอ่าสาธีพิญาณในนี้ก็ขออยู่พี่พี่แห้งเออโอยเฮามาด กรงตี้เข้าอันหอย่งกด้ใชหายเอเออป่ะันกาท่อนี่เต่มมาหาขากี่จแต่พี่น้องจะคลิปนี้เขาจะไปเพื่อนสนิทเพื่อนเ้อฝากพี่น้องกดไลคกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้าบายจุ๊บจจ้า